สำบายดีพี่น้อง
มาได้เวลาแล้วหลานไผ่เป็นผู้เฮ็ดพี่น้องมาฮอดปั๊บบ่เว้าหยังเลย เข้าครัวเลย
ซุปเปอร์เขีย
ได้ซุปบะเขือเพิ่นตั้งใจแต่วัดนี่ล่ะ
ซุปเปอร์เขียซุปเปอร์เขีย
แล้วก็เราแวะซื้อไก่ย่าง มาสักครู่นะครับก่อนสิเข้ามาแล้วก็บะเขือเพิ่นซื้อมาแต่วัดนี่นี่จังแม่นนี่อืม
เออนั่นล่ะลูกนั่นล่ะมาบัดนี้
อุ้ยเฮียเดี๋ยว
เทออก
แซ่บ
อ๋อ
กินพ่ออ่าเป็นไงนะผักปอพี่น้องผักไม่ผักมันนะ
เอากินให้มันหมดเด้อผัก
ผักแพรว
ผักนี่ก็แซ่บเลย
นั่นบักแตงบักแตงหน่วยหนึ่งกับผักหอม
อ๋อ
อืม
เดียว
อืม
เอาเอาสายไฟข่อยดิสายไฟข่อยดิเย้สายไฟข่อยไหม
พี่น้องมากินครับพี่ ของไปทั่วดิ
เอาเอาเอาแล้วก็กำลังปวดท้องเล่าคือกัน
แล้วก็นั่งกินพ่อ
เอากินบัดนี้
อ๋ออันนี้เข้ามาแต่พุ่นตัวนี้
แม่น
แม่น
ไปเบิ่งกล้องนั่นมานำล่ะหามันอันนั้นก่อนนี่หามัน
อะไรมันงาม อะไรมันงามกว่ากัน เขา
หามันงามกว่ากัน
อืม ซุปบักเขือว่าสิเฮ็ดกินแต่วัดนี่พุ่นน่ะพวกนี้ว่าได้ไว้เฮ็ดกินอยู่บ้านเราก็ได้ดอกคั่นดอก อืม
แซ่บบ่
อิหยัง
อิหยังอิหยังอืมกินแค่นั้นชมพู่มาแม่ชมพู่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ะผักเดียวเลยค่ะพี่น้องไม่แต่ผัก
แพรว
แต่พอพอได้ปะนัวไหม
ได้บ่ได้ไหมซุปเปอร์เคีย
นัวไหม
ได้อยู่แต่ว่า
ที่พอว่าก็ต้องตำแหลกกันวะแบบนี้เห็นปะ
แต่ว่าหยัง
อืม
ตั้งแต่คุยเห็นปะเออ
แต่ว่าหยัง
นัวปลาแดก
นัวปลาแดกกันวะจะปลาแดกกันปลาแดกกันสิมาจากกาฬสินธุ์แม่พูดกันแม่พูดขาวๆแม่พูดกันปลาแดกปลาขาวแม่เทจวกเลยค่ะ
อืม อืม
แหม่เอาปลาแดกสดๆใส่เด้อติ
แม่นเนี่ยค่ะคือห้องแบบว่าเขาต้มแหม่ต้มเส้นหมักกับเกลือกับปลาทูแหม่แบบเราเอาแบบห้องแหม่แบบ
ไก่ย่างก็หอมกระเทียม
อืมพ่อก็สมผักกินได้บ้างสมผักเรา
อืม
อืม
สิกล้ากินบ่ซั่นอนุญาต
แซ่บ
มันแต่วันนี่มันติงถือมาแต่วัน
อืม
ประกาศข่าว
มันบ่มีแนวกินกับ
คืออยาก
เอากล้องนั่นเด้อลูก
อืมคืออยากแม่เนาะคืออยากซื้อมะเขือเนาะวะยามไปซื้อคนงามยามไปซื้อมะเขือแม่กับสมผักแม่อยากว่าอย่างวะเขาจะว่าเอาคนงามคือกินมะเขือกับสมผักเป็นมานำ
อืม
ยังก็มาซื้อหมูเสือในถังเต็มอยู่
บ่อยากว่าติ
อืมเต็มกระทะเขาอยู่เห็นบ่อยู่ครัวเขาอะหมูอะ
บ่อยากนี่
อืมอืม
เดี๋ยวไปกินข้าวไป
แบบ
ข้าว
ครับ
ข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้า
ข้าวเช้าแต่ว่าเที่ยงแล้ว
ส่วนเราสิมาฮอดแต่คือจั่งคราวเดียวแต่คือโดนเวลาคือไปไวแท้
เที่ยงกับบอก
จักโมงบุ
เจ็บ
ห้าโมงครึ่งล่ะ
ครับ
ขนาดเราออกมาแต่เจ็ดโมงกว่าพู้นเดะ
อืมข้าวแวนไปอยู่เนาะข้าวหวานเย็นเนาะ
แม่เราก็จอดเซเว่นเดียว
อืม
จอดอยู่เซเว่นแปดชั่วโมงเลย
ไปเป็นสมุนไพรยา
ซื้อนมให้ย่า
น้องตะไคร้แซ่บๆน้องไคร้แบบแบบร้อนไหมใช่หอมนะครับคือมะเขือพี่น้องคุยคุยคุยได้ค่ะพี่น้องให้จำได้ออืม
นี่เขาจะเอาอันอันจุเดียวกันบ่กับแม่ยี่ก้อย
บ่นะ
บ่สูตรไก่ย่างดอกมันว่ามันไก่ย่างวิเชียรนี่มันเป็นไก่ย่าง
ธรรมดา
ไม่มันเหมือนไก่ย่างไง
เนาะ
เขาสวนกวาง
เขาสวนกวางใช่ไหม
เอาตัวนั้นก็เขา
อืม
ท่าอัน
สวนกวาง
ท่านั่นท่าอัน
ทาสี
ท่ากระเทียมไหม
อืม
ทาสีทาน้ำมัน
ตั้มมาแสบไปเลยครับไม่แสบป่ะ
เออมันหอม
หอมมันแสบ
มันมันมันก็สูตรเดียวกันกับไก่ย่างวิเชียรโอ้ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ใช่
อืม
กับไก่ย่าง อันอิหยังเกาะ
นั่งเป็น
ฟิวฟิวบ่กินข้าวติลูก
ภูเวียง
นั่นเป็นแดนเซอร์เกาเดียวค่ะ
พี่น้องกันนี่ล่ะซุมไทบ้านเรานี่ล่ะ
อืม
บ้านแค่นเหมือนบ้านเราได้กินเนาะแต่รุ่นตั้งตั้งสาวน้อย
เป็นหมอลำมันนะ
อืม
เปิดภาพแบบคนแรกเปิดภาพแบบความเที่ยง
จักแล้ว
มึงเราก็
นี่จริงเกิดมาก็เห็นโลดเนาะ
แม่เกิดมาแม่ก็ไปนำเพิ่นโลดแม่ก็บ่รู้
เรื่อง เป็นหมอลำเดี๋ยวมา
นั่นนั่นแดนเซอร์เก่า
มันบ่คือมันบ่
อืม อืม
อืมเขาเจ้าไปก่อนหมู่นั่น
เนี่ย
มีเต่านั่น
เดี๋ยวเป็นเสาเราเตีย
เพิ่นได้ลูกได้หลานแล้วเพิ่นก็เซาแต่โดนแล้ว
ลูกหลานเป็นบ่
อายุ ได้ลูกได้ผัวซะไป ได้ลูกได้ผัวเพิ่นก็เซาไป
ลูกหลานเป็นบ่เฮ็ดต่อเนาะ
ลูกหลานเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยได้ลูกได้ผัวไป
อืม
รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะบ่ไปต่อเหลืออยู่นี่สองคนนั่นเอง
อืม
เดี๋ยวสืบหน่อแทนแนวก็มีแต่พ่อยุทธกับแม่ติ่งนี่ล่ะเอาเอาให้ลูกเจ้า
เอาซุมนั้นเป็นคอนวอยอย่างเดียวก็สืบนอกหมอลำมาก่อนเดียว
โอ้ได้เกี่ยวกันเด้คอนวอยก็คือคอนวอย
ไปก่อน ไปหาเงินก่อนไว้
ก็นั่นล่ะหมอลำด้วยกันเนี่ยนะ
คอนวอยก็บ่แม่นหมอลำเดะ
หมอลำอยู่พอแต่บ่มีคอนวอยก็บ่ได้ขึ้นลำทั้งเวทีเลยล่ะมันก็ว่าเนาะ
บ่แม่นมันคนละอย่างมันก็แม่นอยู่อันนั้น
เขาว่าเฮาสิเนาะอืม
แต่เสียงในเดียก็ได้เด้
อืมเนาะอืม
ได้ยินไป
อืมอืมก่อน
เสียงอีเดีย
อืม
ร้องเพลงเสียงม่วนเด้
เดี๋ยว เอ้ยเจมันลองมันแต่ว่าอีด่าลองมัน
อีดากร้องแล้วติ
บ่เคยเอาของเดียว
อีด่า
บ่เคยได้ยินเสียงมันจักเที่ย
แล้วมันอ่านส้ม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 หน้ามันมาหนูส้ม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 หน้า
ชิดา
อย่าไปบามักเขาเองมาทำ <laughs> ตอนที่หนู
มันก็แม่นความเขานั่นล่ะ
เอาแล้วมาอะไรคนนี้ที่ไหนข่อยข่อยก็ต้องมาเด้อข่อยจะไปเลยแม่แต่มันมาอะไรไม่ว่า
คักเนาะพี่น้องผักแพรวงามแรงแต่ว่ามันเหี่ยวเพิ่นเอามาให้แต่เมื่อวาน
อันนี้พักกันพักสวนอันนี้เป็นพักสวนพักสวนมาจากอันย้ายพยายย้ายว่าเห็นว่างอยู่ส่งหนูได้เอาออกมาหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยลูกเจ้า
เนี่ย ฟิว
มาอย่าไปเฮ็ดน้องลูกมามามา
จะไปเฮ็ดเขา
ของตัวใหญ่ก็เห่ามันเนาะ
เราหยอกซื่อดอก แต่มันก็บ่ย้านเดะล่ะ
เออบ่ยันเสียแล้ว
อืมมันบ่ย้าน
คุบเลยเดี๋ยว
เอาขาคุบซื่อๆขาก็ส่ำโตมันน่ะโลด มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาทางพ่อเธอพี่มา
ฟิวว่าพี่ฟิวว่าพี่
พุ่นๆไปหาพ่อเธอพุ่นไอ้ละเฒ่าพุ่นนี่ นี่เห็นแต่ปากดำปี๋ๆอยู่นี่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแม่ติ่งก็สิกินข้าวกันเดี๋ยวพวกมื้อนี้ก็พอหยุดสิอิ่มหนีจากแม่ติ่งบ่มีหมู่
อืมจ้าอืม ไปแบบนั้นนะจ้า
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ.